สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะครับ และเกมที่คุณรับชมในนี้คือเกม Battlefield 4 ในโหมด Multiplayer นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับ กับร้าน GetP นะฮะ ตอนนี้ครับร้าน GetP ได้ลดราคา Battlefield 4 นะฮะ เหลือราคาที่โอน 800 บาท แล้วก็ 890 Truemoney นะสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับผม โอเคครับ เรากดเข้าเกมเลย ไป ห้องนี้รู้สึกจะมี 40เฮ้ย เท่าไหร่วะ 60 10คนประมาณ64 คนนะ First blood ครับผม เยี่ยม เยี่ยม double kill โอเค ไป ข้างหน้า โอ้โหโผล่มาได้ไงเนี่ย โอ้โห โหดร้ายมาก กำไมนายโหด ทำไมนายต้องโผล่มาฆ่าเราด้วย นายชื่ออะไร ชิโบ 16ทำไมชื่อนายน่ารักจุง ชิโบ นะครับ ping กันเท่าไหร่100 กว่า ใช้ได้ใช้ได้ เล่นได้อยู่ ถ้า ping เกิน200นี่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วครับ เกมนี้จริงๆ แม่งแบบ มันจะเป็นอะไรที่แหลกแหลกนรกมาก ระเบิด ไอ้เหี้ยศัตรูอยู่ตรงนี้ ออกไปยิงมัน ออกไปยิงมัน อือหือ ยิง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 ไอ้เหี้ยโอ้โหเยอะมาก เขาบอกเลยว่าเซอะมากนะครับ เซอะที่สุดเลยนะครับผม มึงไปไหนละ มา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  จะขึ้นยิงให้มึง ข้างนอกข้างนอก มันยิงมาจากข้างนอก โอ้โหระเบิด ระเบิด ยิง โอเคโดนโดนโดน อย่าขวางกูดิโอเค reload ยิงอ้วขอสักศพหนึ่งก็ไม่ได้โอ้โห มึงรอกันเป็นหมู่คณะมาก นี่คือมึงแบบ เยี่ยมเลย มึงต้องเจอปืนนี้เลยแน่นอนปืนนี้เลยคนหนักเลย ยิงแม่งให้หมดเลย โอ้ โหระเบิดไม่เอาระเบิดได้ไหม โอ้โห โอเคเราจะหยิบ snipe มายิงแม่งเลยถ้าได้ยิงนะถ้ามีโอกาสได้ยิงนะ โอเคเลยนะ snipe ครับ snipe recon recon ไป เชี่ยเลยคำเอา snipe นี้มา ตามเตรียม snipe รัวเลย ระเบิดระเบิด reload โอ้ยเชี่ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงไหนแล้ววะ กูลงข้างล่างก่อนละปึ๊บ มีสงครามระเบิดชัดๆข้างบนน่าจะเยอะอยู่ ยิงเพื่อนกูเหรอโอ้โหระเบิด โอ้โหระเบิด ระเบิดมีแต่ระเบิด เราเปลี่ยนเป็นปืนกลเหมือนเดิมดีกว่าถ้าเปลี่ยนเป็น snipe นี่ไม่ไหวนะฮะจริงๆไม่ได้ยิงแน่นอน เราจะวิ่งไปข้างล่าง ข้างบนท่าทางจะไม่ work ครับ เอาตายหาแล้วไม่บอกกูอีกใครยิงกูใครยิงกู โอ้โหลูกซองโอ้โห ทิปปี้ ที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 ลิปปี้โอ้โหชื่อมึง แหมชื่อมึงก็ช่างตั้งอะนะทีทีลิปปงลิปปี้อะไรไม่รู้โอ้ตายแล้ว โอ้โหถ้ามึงจะตั้งขนาดนี้ไม่ต้องให้ศัตรูลุกเลยครับ ข้างหน้ามีศัตรูไหม ยิงยิงยิงนั่นแหละเยี่ยม ไอ้เหี้ยเรา ต่างฝ่ายต่างปาระเบิด อ้าวเหี้ยนั่นกระโดดระเบิดกู ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแต่ไม่เห็นระเบิดแน่ๆเลยครับ ถ้าเกิดโดนระเบิดนี้มันไม่โง่มาก ไม่โง่จริงทำไม่ได้นะ ทีนี้ฝั่งเราจะเสียเปรียบมากนะเท่าที่ผมดู โดนแบบ ถ้าจะโดนกดนะไม่เกิดเลยทีนี้ โอ้โหระเบิด ระเบิดอีกแล้ว บอกเลยว่าสงครามนี้คือสงครามระเบิดนั่นเอง พูดตรงๆเลย ตรงๆเลยไม่เอียงนะไม่อ้อมค้อม ระเบิดเพียบ โยนให้ฮิวให้ฮิวให้ฮิว ฮิวฮิวฮิว โผล่มา โผล่มาโผล่มา ฮิวฮิวฮิวไม่ทัน โอ้โหระเบิดไม่ได้เอาระเบิดกูให้ฮิว กูให้ฮิวเพื่อน เฮ้ยปืนเก็บปืนเพื่อนแม่งเลยเก็บปืนเพื่อนแม่งเลยมา ปืนเฮี้ยนี่อีกแล้ว ยิงก่อนโอ้ RPG เยี่ยม ยืนทำอะไรยืนทำอะไรเมากัญชาเหรอครับ โอ้เยี่ยมกระสุนน้อยมากกระสุนเยอะมากเยอะที่สุดในโลกมีอยู่4 นัด ไอ้เฮียพูดกันเองเฮ้ยเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน ได้ปืนมาแล้วได้ปืนเยี่ยม K12 อะไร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  FK ไปแล้วอ้วไม่รอด ไม่รอดครับ ตาย เราเปลี่ยนปืนดีกว่าไปใช้สกาดีกว่าครับ แล้วก็ตรงนี้ ยังไม่มีอะไรกูติดไม่เป็นไร สกาโอ้โห อยากฮิวบอกนะครับอยากฮิวบอกนะครับ reload โอ้ยเหี้ยเกือบตาย ฮึบ ฮิวฮิวฮิวหลบหาปู่แล้วครับ ยิงยิงยิง ยิงกระสุนหมดอีก ตายถ้ามึงเรียบร้อยหนึ่งศพ ไปไหนไอ้เหี้ยกระสุนหมดตายเบย เควกทรีลีฟ ควากทีลีฟเหี้ยชื่อมึงนิดนะ ไป ถ้ามึงจะตั้งโอ้ไอ้เหี้ยระเบิด ตั้งยิงไม่พ้น ยิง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 อะไรไม่รู้ยิงไว้ก่อน reload ดีครับมันจะเล็งหาปู่แล้วครับ ระเบิดเยอะมาก บ่องตรงเลยนะจังหวะนี้ระเบิดเยอะมาก นี่เราโดนกดมากเลยครับ โดนไปหลายคิวแล้วครับ โอ้ทำไมกูต้องโดนยิงอยู่เลยเลย โอเคเยี่ยม ระเบิดนี่ล่ะ ระเบิดอีกระเบิดบึ้ม บึ้มบึ้มบึ้มโดนบึ้ม ซ้ายนี่ศัตรูเยอะมากเราต้องวิ่งอ้อมนะ มันดักข้างบนเฮ้ยเอ้ยเราเกิดอีกฝั่งแล้วเว้ย เยี่ยมมีการสลับฝั่งแล้วครับฝั่งสลับฝั่ง respawn แล้ว เยี่ยมเลยครับ เฮ้ยเพื่อนเรานี่กูฮิวให้ฮิวให้ เอ้าติดเพื่อนอีก กำ <laughs> มึงติดมึงอ่ะไอ้สัสมึงอ่ะโอ้โหเร็วมาก คนชุบมีคนชุบเยี่ยมกูไปแล้วกูแอบก่อน แอบก่อนแอบเลยจังหวะนี้แอบเลย โยนยาไว้นี่โยนยาไว้ กระสุนหมดกำโทษ อี ไม่ได้ยิงอะไรเลยครับ เยี่ยมเลย ใส่ต้องเข้าข้างในครับออกมาข้างนอกนี่แม่งหนาวตายครับ ฮิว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 ใครจะฮิวใครฮิวใครฮิวบอกกูแล้วกันกูนอนก็ได้ กูไม่ฮิวแล้วกูนอน ปึ๊บ ยิงแล้วก็นอนโอเคเยี่ยม นอน ฮิวแป๊บฮิวแป๊บฮิวไม่ทันครับ โอ้ ระเบิดเพียบ ใครไม่โดนระเบิดฆ่านี่นะด่านนี้เนี่ยแบบ ในห้องนี้นี่แบบเป็นอะไรที่แบบ เทพมาก บอกเลยนะผมบอกไว้เลยนะจุดนี้นะ อันนี้กูเอาเฮียออกนอกแมปอีก โอเค ไปลงล่างลงล่างลงล่างนี่แน่นอน โผล่มาโผล่มาโผล่มาระเบิดไม่ได้เอาระเบิดกูให้พุงโผล่มา พุงโผล่มาพุงโผล่มาเลยไม่โผล่ใช่ไหมกูยิงให้ก็ได้โดนด้วยแปลว่ามีศัตรูอยู่ตรงนี้ ระเบิดเลยระเบิดเลยนำร่อง ขอฮิวหน่อยฮิวตัวเองก็ได้ไม่เป็นไร reload แป๊บมึงยืนทำอะไร มึงยืนปาระเบิดเหรอครับ ระเบิดโคตรพ่อโคตรแม่ระเบิดกระสุนกูหมดกระสุนกูหมดจังหวะนี้ระเบิดไปไม่ได้วิ่งไปยิงแม่งเลย โอเค ยิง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  โอ้โหระเบิดต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ก็ตายเลยครับ ไม่ต้องหลบเลยเขามีคนชุบมีคน ชุบหาพี่แหละครับ ชุบปุ๊บตายปั๊บ เยี่ยมเลย เกิดว่าไกลเชียว ฮิวฮิวฮิวใครอยากฮิวบอกใครอยากฮิวบอก ปึ๊บ ยิงไม่ตายวะโหเลือดอ้าวแค่นั้นยิง ปุ้งโอ้โหมีสไนยืนยิงนี้เลยโอ้โหได้ด้วยทั้งโหดสัตว์เฮ้ยเราเอามั่งเปลี่ยนปืน นี่เอาปืนนี้เลยสไนที่ใน Battlefield 3นี่เป็นสไนแรกๆเลย เอากล้องไปไหนลูก กำ ลืมติดกล้องขอโทษ ณจุดนี้ด้วยนะครับ ดักตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร จะไปยิงใคร ตรงนี้ตัน โอ้โหเฮ้ยเราแอบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะมองขึ้นไปโอ้โหเยี่ยม มุมสวย ไม่ได้ยิงนะโอ้โห มึงอะไรกันเนี่ยโอ้โห พัก กูไม่ไหวแล้วโอ้สไนยิงกู โอ้โหออกไปโดนยิง เขาเรียกว่าออกไปโดน damage มึงยืนยิงอย่างนั้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาไปเอาขาตั้งดีกว่า นี่แหละความคิดเยี่ยม M249 เยี่ยมได้ตอนไหนเนี่ยไม่ได้ดูเลยกู อันนี้มีอะไรไหมไม่มีกล้องไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีขาตั้งพอครับ นี่มาแล้ว มาพร้อมกับปืนกลหนัก ไปหาที่นอนครับ ไม่ได้ง่วงนะครับ ยิงก่อน ยิงไว้ก่อน ระเบิดระเบิดจ้า ยิงสาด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  สาดครับสาดเลยครับไม่รู้ว่าโดนไม่โดนไม่รู้กูสาดไว้ก่อนโดนด้วยว่ะเฮ้ยเยอะเลยเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมสาดเข้าไป มึงไม่ต้องออกมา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  สุดหมดอีก ระเบิดข้างหลังกูไม่เป็นไรไม่โดน สาดเลยครับสาด ไม่รู้สาดไว้ก่อนไม่ต้องออกมาเลยพวกมึง ไม่ต้องออกมาระเบิดข้างหลังกูเลย ปืนกลหนักนี่แหละนอนยิงแม่งเลย เยี่ยมเลยครับ เป็นการยิงที่โหดมาก หามุมที่ดีกว่านี้ เอ้าบินเฉยเลยครับนาย ตรงนี้ก็ใช้ได้นะ มันโผล่มา ไม่มีเว้ย เฮ้ยตรงนี้ โผล่มา โผล่มาสิครับ ไม่ โผล่กูลุกแล้วมึงไม่มาโผล่ตอนกูจะนอน เดี๋ยวระเบิด ไม่เอาระเบิดได้ไหมโอ้โห ตายคาที่เลยครับ <laughs> ไม่ต้องยังไม่ทันได้ยิงใครเลย มีคนชุบเยี่ยม thank you teacher เฮ้ยอะเฮ้ยเรามีของจะให้นายเอากระสุนไป ปึ๊บ รอไว้ปึ๊บ เฮ้ยเรื่องตรงนู้นมัน มีคนยิงกันสาดไว้ก่อน ไม่ต้องเข้ามา ข้างหลังกูอีกแล้ว เฮียนี่อีกแล้วมึงยิงกูอีกแล้ว รอปืนนู้นเปลี่ยนขาตั้งดีกว่ามันสามารถเดินยิงได้แต่ปืนนี้มันเดินยิงยากครับเพราะว่ามันดีด มาก อันนี้กล้อง ไหนนั่นวะ ขาตั้ง นี่แหละ ไปเลย ติดขาตั้งเลย โอ้โหระเบิดอีกแล้ว โอ้โห กดผิดปากระสุนให้แม่งเฉยเลย นี่คิวเท่าไหร่หรอวะ ดูตรงไหนวะ โอ้โหจะแพ้แล้วครับไม่เป็นไรครับเราเล่นมันแม่งระเบิดเยอะชิบหายเลย จริง คือมึงไม่เห็นใจคอมกูเลยนะ พวกมึงเร็วมาก ยิง หลบหาพี่เหรอครับ ยิง มาดิ นี่นั่นแหละไม่ได้คิวด้วยไงล่ะ ข้างหน้าข้างหน้าบูเลยบูเลยจังหวะนี้บูเลยโอ้บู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 เบย เดี๋ยวเรายังติดในอันดับ1 ถึง 10ครับถือว่าเราไม่แพ้ครับ <laughs> เนี่ยโคตรเกรียนเลยครับแม่งเปลี่ยนเรื่องแบบ คือจะไม่แพ้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเคปะ ยิงแม่งเลยยังไงล่ะ โอเคครับ เราจะแพ้เราก็ชนะใจตัวเองได้ก็พอแล้วครับโอเคครับไว้พบกันใหม่ เกมต่อไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไว้แค่นี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ